ศิริพร อำไพพงษ์เชื่อว่าคนที่ชอบเพลงลูกทุ่ง คงจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักชื่อนี้ เพราะว่าเธอโด่งดังเป็นอย่างมาก แล้วก็มีผลงานเพลงดังๆ อย่างเช่นเพลงโบรักสีดำ เพลงปริญญาใจ เพลงเพื่อแม่แพ้บ่ได้ แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายสิบเพลงที่โด่งดังไม่แพ้กัน เธออยู่ในวงการเพลงมานานหลายสิบปี ปัจจุบันในวัย 61 ปี ถึงแม้ว่าเธอไม่ได้ออกผลงานเพลงแล้วก็ตาม แต่ชื่อเสียงของเธอก็ยังคงโด่งดังเหมือนเดิม สำหรับประวัติของพี่นาง ชื่อศิริพร อำไพพงษ์เป็นชื่อที่ตั้งไว้ใช้ในวงการ แล้วก็มีฉายาว่าแหบมหาเสน่ห์ เธอมีชื่อจริงว่าสิริมาอำเคน มีชื่อเล่นนาง เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม ปี 2507 ปัจจุบันอายุได้ 61 ปี พ่อชื่อกองมี แม่ชื่ออ่อนอำเคน เกิดที่บ้านดอนกลอย ตำบลดอนกลอย อำเภอหนองหาน ปัจจุบันแยกมาเป็นอำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี มีพี่น้องทั้งหมด 10 คน พี่นางเป็นลูกคนที่ 7 พี่นางได้เรียนรู้วิธีการร้องเพลง การร้องลำจากพ่อ เนื่องจากว่าพ่อมีคณะหมอลำเป็นของตัวเอง แล้วพ่อก็เป็นหมอลำเก่า พอโตเป็นสาวพี่นางก็ได้ไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมกับหมอลำคณะสุเทพดาวดวงใหม่ พี่นางอยู่ที่นี่ระยะหนึ่ง ก็ได้มีคนรู้จักพาพี่นางไปร้องเพลงที่ทีวีที่ช่อง 4 จังหวัดขอนแก่น แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับครูดอยอินทนนท์ ทางด้านครูดอยอินทนนท์พอได้ฟังพี่นางร้องเพลงก็ชอบใจในเสียงร้องของพี่นาง ทางด้านครูดอยอินทนนท์จึงชวนพี่นางให้มาร้องบันทึกเสียง พร้อมกับเปลี่ยนชื่อจากสิริมาอำเคนมาเป็นศิริพร อำไพพงษ์แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายกรุงไทยออดิโอในปี 2526 หลังจากที่เซ็นสัญญากันแล้ว พี่นางก็ได้ออกผลงานเพลงชุดแรกก็คือชุดสตริงลำแพนศิริพร 28 หลังจากนั้นพี่นางก็ได้ออกผลงานเพลงกับค่ายกรุงไทยมากถึง 10 ชุดด้วยกัน แต่ก็ไม่มีชุดไหนโด่งดังเปรี้ยงปร้างสักที จนกระทั่งมาถึงปี 2533 พี่นางก็ได้ย้ายมาสังกัดค่าย PGM Record หลังจากที่มาอยู่กับค่าย PGM พี่นางก็ได้สร้างชื่อเสียงกับผลงานชุดแรกเลยก็คือชุดโบรักสีดำที่ออกวางจำหน่ายเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2534 เพลงโบรักสีดำโด่งดังเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับพี่นางเป็นอย่างมากมายชื่อเสียงโด่งดัง หลังจากนั้นพี่นางก็ได้ออกผลงานเพลงกับค่าย PGM มากถึง 34 ชุด จากนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่กับค่าย GMM Grammy ในปี 2543 ซึ่งคนที่ชวนพี่นางมาอยู่ที่ GMM Grammy ก็คือครูสลาขุนวุฒิ จากนั้นก็ได้ออกผลงานเพลงชุดแรกก็คือชุดปริญญาใจ ที่มีผลงานเพลงดังอย่างเพลงหนีแม่มาแพ้รัก เพลงปริญญาใจ จากผลงานการแต่งของครูสลา ผลงานชุดนี้โด่งดังเป็นอย่างมาก และก็ทำให้ชื่อของศิริพรอำไพพงษ์กลับมาเป็นที่รู้จักและโด่งดังเป็นพลุแตกอีกครั้ง หลังจากอัลบั้มปริญญาใจ พี่นางก็ผลิตผลงานเพลงกับค่าย GMM Grammy ออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีผลงานเพลงที่โด่งดังตามมาอีกมากมายหลายเพลง เช่นเพลงอยากอยู่เงียบๆสองคน เพลงกรุณาอย่าเผลอใจ เพลงคึดฮอดกอดบ่ได้ เพลงผู้แพ้ขอแค่เบอร์เป็นต้น ซึ่งผลงานเพลงของพี่นางส่วนมากก็มาจากการแต่งของครูสลา ต่อมาในปี 2560 พี่นางศิริพรก็ได้ออกผลงานเพลงชุดที่ 17 ก็คือชุดคนใช่เกิดช้า หลังจากนั้นพี่นางก็หยุดออกอัลบั้มเดี่ยว แล้วก็มาทำงานเบื้องหลังให้กับศิลปินคนอื่นๆ ที่แกรมมี่โกลด์แต่ก็ยังมีผลงานในวงการออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งคอนเสิร์ต งานแสดงละคร งานร้องเพลง พี่นางได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่นรางวัลมาลัยทอง สาขานักร้องลูกทุ่งหญิงยอดนิยม ในเพลงปริญญาใจ รางวัลมาลัยทอง สาขาเพลงสร้างสรรค์สังคมยอมเยี่ยม ในเพลงฮักกันไว้เด้อเป็นต้นสำหรับชีวิตปัจจุบันของพี่นางในวัย 61 ปี เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ได้มีข่าวเกี่ยวกับครอบครัวของพี่นาง ก็คืออดีตสามีที่ชื่อโก้กับลูกบุญธรรม ที่ทั้งสองได้สร้างวีรกรรมเอาไว้ จนพี่นางจับได้ ต่อมาพี่นางก็ได้หย่าขาดจากอดีตสามี แล้วก็ได้แบ่งทรัพย์สินมากกว่า 10 ล้าน ให้อย่างเช่นบ้านที่กรุงเทพก็ยกให้อดีตสามีกับอดีตลูกบุญธรรมไว้ครองรักกัน แล้วก็ให้รถพร้อมกับเงินอีกก้อนหนึ่งให้กับอดีตสามีไป จากนั้นพี่นางก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุดร ชีวิตพี่นางก็สุขสบายดีไม่ได้เดือดร้อนอะไร แถมยังรวยเป็นเศรษฐี แล้วก็มีทรัพย์สินมากกว่า 100 ล้าน ทุกวันนี้นอกจากเดินสายทำบุญเป็นหลัก ก็ยังเป็นจิตอาสาอยู่ที่วัดป่าสว่างธรรม อำเภอพิบูลรักษ์ อุดรธานี บ้านเกิดของพี่นาง